นะครับ ก็อะไรที่ชอบก็ตักกินก่อน
อร่อยรสชาติยังเหมือนเดิมไหม
กลมกล่อมเหมือนเดิมครับ30 ปี 40 ปียังเหมือนเดิม
ยังเหมือนเดิมโอ้
เต้าคั่วใหญ่นอม มาเช้ามาเช้า มาเร็วเช้ามา เขาไม่อยู่
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับรายการจับเข่าคุยทางภาคใต้ทีวี ตอนนี้แอดอยู่ที่อำเภอบางแก้วจังหวัดพัทลุงนะครับที่บางแก้วนะครับมีอาหารชนิดหนึ่งนะครับที่แอดจำได้ว่าได้ทานในตอนเด็กนะครับแล้วก็อร่อยมากนั่นก็คือเต้าคั่วนะฮะ เต้าคั่วนะครับที่บางแก้วนะครับที่มีชื่อเสียงเป็นพิเศษ คือเต้าคั่วป้านอม ถึงวันนี้นะครับร้านเต้าคั่วป้านอมยังเปิดอยู่นะครับไม่ว่าจะสืบทอดโดยลูกๆก็ตามนะครับดังนั้นวันนี้เราจะมาย้อนรอยนะครับจะมาลองทานเต้าคั่วนะเพื่อย้อนตำนาน เต้าคั่ว บางแก้วนะครับเราจะมาชิมกันนะครับว่ารสชาติยังเหมือนเดิมหรือไม่นะฮะแล้วก็มีลักษณะเป็นอย่างไร และผู้ที่จะอยากจะลองอาหารชนิดนี้ หรือว่าคนที่เคยกินมาแล้วนะครับอยากจะกินเต้าคั่วที่อร่อยนะฮะก็ต้องบอกว่าต้องมาที่นี่ วันนี้ผมมาพร้อมกับหนุ่มนะฮะ
สาวเพื่อนสมัยเรียน
แล้วก็สาวนะหนุ่มสาวนะฮะเป็นเพื่อนกันนะฮะได้มาย้อนรอยกันนะครับว่ารสชาติของเต้าคั่วป้านอมยังเหมือนเดิมหรือไม่นะฮะเราเข้าไปดูบรรยากาศกันเลยครับ
หนุ่มสาว ประนอม <laughs>
เดี๋ยวแนะนำ ป้านอมนะป้านอมนะวันนี้ปกติป้านอมตอนนี้ก็เหมือนปลดเกษียณนะลูกสาวก็ ขายแต่ว่าวันนี้เป็นพิเศษนะครับป้านอมนะครับมาพูดคุยกับเรานะครับได้ย้อนตำนานกันนะ นี่เต้าคั่วนะเต้าคั่วประกอบด้วยอะไรบ้างครับ เต้าคั่วประกอบด้วยอะไรบ้างครับป้านอม
มีผักสามอย่าง
แรงตายก็ได้แรงตายก็ได้
ครับพูดใต้ก็ได้ครับโทษนะครับ
เออ มีผักสามอย่างหรอก ไม่ได้หมดบรินะ
ครับมีอะไรบ้างครับ
กินเรื่องครับ
มี แตง มีผักบุ้งหรอก
ไม่กระดานที่ลาว
แล้วก็ถั่วหอก
มีแตง
ถั่ว
ผักบุ้งแล้วก็ถั่วงอก
ครับ
แล้วก็มีอะไรอีกฮะ
มีรสลูก
มีสด
มีลวก
มีสด
แล้วเต้าหู้
เต้าหู้
แล้วก็ไข่
ไข่
มีกรอบ
มีกรอบ
แป้งกรอบ
เรามาเลยเรา
แป้งกรอบนะฮะ
ครับ
เนี่ย
โอ้เรียกว่าหลายอย่างเลย
หลายอย่างลูก
ก็อาหารสุขภาพทั้งนั้นเลยนะ
นี่ไง
แล้วอันนี้เป็นมันมีความเป็นมาอย่างไรครับ ป้านอมเต้าคั่วเนี่ย
แต่ก่อนหน้าเลยนะปลาค้าอยู่จานละ1 บาท
เรียกไป
สมัยมาปะหลายปีเลย
ก็ต้องหลายสิบปีก่อนนะ
ค่ะ
1 บาท
1 บาท
แล้วก็ขึ้นมา
ขึ้นมา3 บาท
3 บาท 5 บาท
ครับ
ครับ
แล้วก็ 7 บาทเลยก็10 บาทลูก
10 บาท
ค่ะ10 บาทอยู่หลายปี
อำเภอบางแก้ว
ครับ
เพราะว่า
อำเภอ
ของมันแพงกันเลยขึ้นมา 15 20
อำเภออย่างเดียว
ปัจจุบันก็ขายอยู่ที่20 บาท
20 25เลยแต่เขาสั่ง
25ครับแล้วแต่จะสั่งนะแต่ว่าราคานี้ถือว่าถูกอย่างแน่นอนนะดูแล้วนะกินอิ่มเลยนะ
ค่ะ อันนี้จานละ 20ลูก
ไม่
นี่จาน 20นะดูใกล้ๆนะ
ตรงนี้ จาน20
พูดนี่ทีหลัง
เต้าคั่วนะเต้าคั่ว
ยังไม่ละน้ำจิ้มที่นะ
โอ้
ยังอ๋อต้องมีราดน้ำจิ้มด้วย
น้ำจิ้มลูก
นี่วะ
มันเป็นอาหารจีนไหมคนจีนไหมครับหรือว่ายังไงครับ
น้ำจิ้ม อาหารคนไทยลูก
คนไทยที่ ประยุกต์ขึ้นมา
ค่ะ
ผมไม่แน่ใจว่าที่จังหวัดอื่นของภาคใต้มีหรือเปล่ามีไหมฮะเดี๋ยวถาม
ไม่ต้องกินหรอกไม่ต้องกิน
มีใช่ไหม
มีลูกแต่ว่า
มี
น้ำจิ้มจะไม่เหมือนของป่า
อ๋อของป้านี่จุดเด่นที่ลูกค้ากินมานานเนี่ยเขาชอบอะไรเขาบอก
ผมบล็อกมัน
รสชาติมันกลมกล่อมลูกนั้นมีเปรี้ยวมีหวาน
กลมกล่อม
มีเค็ม
มันเที่ยวเวลา
อ๋อมีเปรี้ยวมีเค็ม
มีทุกอย่าง
ใช่ไหมล่ะ
อ๋อคือมันต้องใส่น้ำจิ้ม
เราว่าพัน
น้ำจิ้ม
แล้วก็อะไรอีกฮะ
แต่แจ้งไอ้คือ
น้ำจิ้มแล้วก็ มีแอนกับลูกน้ำเป็ดนะน้ำมะโลนะ
อ๋อก็เรียกว่าใส่
น้ำส้ม
น้ำส้มนะน้ำส้มด้วยนะ
น้ำส้ม
ชี้แร่นี่
ก็ทำให้รสชาติเอาดูหน่อยครับ
มันจะหมดเลย
อ๋อ
มันเด็กที่น้ำจิ้ม
อ๋อนี่น้ำจิ้มเด็ดที่น้ำจิ้ม
ใช่ค่ะ
นี่มันหมดแล้วลูกนี่กินหมดแล้ว
มันน้ำจิ้มนั่น
อ๋อนี่นะ
ค่ะ
อิสลามทาน
กิน
ก็
ได้
ได้กินได้
กินได้
กินได้
ลูกกินได้
อ๋อ
ค่ะ
แล้วอาหารสุขภาพมากเลยนะเ
อิสลามทานได้
ค่ะ
พราะมันมีเต้าหู้
มีผักลูก
มีผักมีอะไรอีกฮะ
มีอะไรนะ
ไก่
มีไข่
มี
โอ
มี
แป้งกรอบ
ถั่วง้อก
วุ้นเส้นทอด
ครับ
แตงกวาผักบุ้ง
วุ้นเส้นทอดไหม
อืม
หรืออะไรทอดนะหมี่ทอด
มีสุดว่ามีลวก
อ๋อครับแล้วลูกค้าเขาชอบอะไรที่ร้านเราเนี่ยเขามาที่
แป้งกรอบ
แป้ง
ชอบอะไร
แป้งกรอบ
นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ชอบแป้งกรอบ ดูนิดหนึ่งครับ
ตัวนี้
ขอ
นั่นแหละ
ขอโทษนะครับอันนี้แป้งกรอบนะ นี่นะฮะ
ไปใช้นะไปเก่าเลย
ครับก็ถือว่านี่เป็นอาหารสุขภาพนะแล้วก็มีประการสำคัญนี้รสชาติดีมากๆเลยนะผมกินในวัยเด็กนะวันนี้ผมได้ย้อนกลับมาผมกินล่าสุด
เดี๋ยว
ตอนที่ป้านอมไปขายที่ตลาดพงทรัพย์
เออ
ได้กลับนะแล้ววันนี้ก็เลยคิดอยู่หลายวันนะ หลายวันก็ว่าจะมาเนี่ยมารีวิว
สองทางไหน
นะวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับก็ได้มานะครับได้บันทึกตำนานนะตำนานเต้าคั่วของบางแก้วนะที่ยังมีลมหายใจอยู่นะ อยากเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาชิมที่นี่อย่างไรบ้างผ่านมาทางบางแก้วครับ
ลองชิมได้ว่าตะกั่วปลาน้อมร้อยไหม
นะอร่อยอยู่แล้วนะ
ข้าวต่างไหนข้าวต่างไหนข้าวต่างไหน
อร่อยอยู่แล้ว
เขาอยู่ตรงไหนยังไงครับ
ยืด
ปักหมุดไว้แล้วนะคะปักหมุดไว้แล้วถ้ามาตามปักหมุด
search หาใน
Google
Google ได้
ค่ะ
อ่า
ปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้ว
Google Map
กับ
เต้าคั่วป้านอมได้เลย
กับ
เดปัตตะลุงป้าชิมกันก็มาทำจริงเนี่ย
กับ กับอันนี้ชิมใช่ไหม
ค่ะชิม
ชิมนมนมนมมา
ชิมดูชิม
ไม่เป็นไรสาว
โอ้ no no no
มาเพราะว่านี่
ไม่ออกสื่อ
ดีนะแม่
จากบ้านไปนานนะเหมือนผมเนี่ยนะได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ก่อนจะทานต้อง
เอาน้ำเป็ดมา
เขาเรียกว่าคลุกเคล้า
เอาเลย
ต้องใส่น้ำเผ็ดด้วยนะใส่
ใส่เรียบร้อยแล้วคลุกเคล้าให้
เรียบร้อยแล้ว
มาได้ที่น้ำเป็ด
เรียบร้อย ให้ปลือเดี๋ยวก่อนได้หน้าก็ได้
เดี๋ยวล้างเอาหน่อย
กินไปก่อน
คลุกเคล้าเสร็จนะครับก็อะไรที่ชอบก็ตักกินก่อน
เอาใส่หมดโอ้ยถึงจะร้อยทุกอย่างเลยใส่
อร่อยรสชาติยังเหมือนเดิมไหม
กลมกล่อมเหมือนเดิมครับ30 ปี40 ปียังเหมือนเดิม
ยังเหมือนเดิมโอ้ถือว่าสุด
นะครับ
42 ปีแล้วนะ
ยอดเลย
ก็30 ปี40 ปียังเหมือนเดิม
จ้ะ42ปีตรงนั้นเดี๋ยวว่าขายมาตั้งแต่นู้น
อ่า ครับ
ว่าเพิ่งเรียน
ครับนี่แหละครับข้าวคั่วนะบาง้แก้วนะฮะของป้านอม
โอ ไม่ว่ามันเรียนเขาจะสีอะ
ข้าวคั่วป้านอมนะครับของบางแก้วที่ถือว่าเป็นอาหารที่อร่อยมากนะและจุดเด่นอยู่ที่นี่ครับแป้งกรอบนะครับ
เดี๋ยวพนักงานจ้างก็เดือนบ้างกับคนที่ว่า
อืม กรอบมากๆนะครับ
ประธานที่
เนี่ยนี่มันซ้อนอยู่
แล้วก็จะมีนี่ฮะ
เอาเหรอ
เนี่ยต้องคนเป็นแฟนคนจีน
มีเส้นหมี่นะครับมีเส้นหมี่มี
เอาอยู่นี่เหรอ
ไ
ไข่
อยู่นี่เหรอ
ม่ใจเบาเลยว่าไม่ใจลูกหนาไว้
มีแตงกวา
นี่อยู่นี่เหรอ
เนี่ยลงเอาไว้ซ้อน
มีผักบุ้งนะ
อยู่นี่เหรอคะ
อยู่นี่
ผักบุ้ง
เอ้า
แล้วนี่เป็นเต้าหู้นะ
นี่อาจารย์นังโก
อาจารย์ที่เขาอยากอะไรเราเด็กๆนะ
เมื่อ ผสมรวมกันแล้วนะครับก็จะมีความอร่อย
นี่ สองคนนี้
เขารับหน้าเลยป้านอมอยู่จ้า
มากๆเลยนะครับต้องบอกว่าเมนูนี้
นี่สองคนนี้
เด็ดมากๆครับ
ชื่อทีมครับผมก็ชอบเต้าคั่ว ก็
แม่ยิบร้านที่แม่
รสชาติดีครับ
กินบ่อยไหมครับ
บ่อยๆครับ
ชอบตรงไหนชอบตรงไหนของข้าวคั่วครับ
ไอ้น้ำจิ้มครับ
ชอบน้ำจิ้ม
น้ำ ครับ
ครับ เป็นคนบางแก้วป่ะครับ
อ่าครับคนบางแก้ว
อ๋อกินตั้งแต่นานนะกี่ปีมาละ
ก็หลายปีตั้งแต่ฝั่งโน้นนะครับ
อ๋อตามมาใช่ไหมตามมาอ๋อชอบรสจุดเด่นน้ำจิ้ม
ตามมาตามมาครับ ครับ
โอ้นะครับ
ครับ
เป็นไงมายังไงจึงมาเปิดตอนแรกๆครับ
แต่ก่อนนั้นป้านอมว่าไม่ลุยทำไรนะตึงเห็นก็ มันแต่เล็กมันเป็นแบบเต้าหู้โกนลูก ตึงเต้าหู้กับแตงกวา
ยำปลาหมึกก่อนเนี่ยเออทีแรก
เดี๋ยวได้เต้าหู้ปลาหมึกโกนเลยก็เสร็จแล้ว
อ่า
ก็ซื้อปลาหมึกมาใส่ร่วมกัน
อ่า
ถึงมันจะกินร้อยนะรสชาติมันนะพอหลังก็ ใส่รวมๆหมดเลย
สูตรนี้ป้านอมคิดขึ้นมาเองไหมครับ
จ้ะ
ตำรับของป้านอมเลยใช่ไหม อ๋อ
ป้านอมคิดมาเองแนะนำก่อนที่อื่นไม่ที่อื่นมันก็ไม่มีแบบนี้ลูกมันแปลก
ครับ โอ้เรื่องแล้ว
อ๋อนั่นคือทำให้เลยมีลักษณะที่เฉพาะขึ้นมานะรสชาติ
ดีมา ตายมีธุระอยู่ โอเค อ่า
จ้ะจ้ะ
ของเรา
โอเค
ลูกจ้ะ
ครับก็ตอนอยู่ตรงไหนครับบอกอีกทีหนึ่งนักท่องเที่ยวผ่านมาจะได้มาหาถูก
อยู่หน้าวิเกาลูก
นาวิกเก่าก็คือใกล้กับ
จ้ะ
บริเวณฟิตเนส
จ้ะ
โน่นเลย
ตรงที่เหยียกฟิตเนสตรงนั้นนี่
กับ
ปกติก็มา
ก็คือถามใครก็ได้นะ
จ้ะถามก็
ว่าร้าน
จ้ะพวก
เต้าคั่วป้านอมอยู่ตรงไหนนะรับรองว่าแถวนี้รู้จักหมด
จ้ะ จ้ะรู้จักหมด
กับ กับจริงๆตรงนี้เราทำเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของบางแก้วได้นะ
จ้ะ
ซอฟต์พาวเวอร์หมายถึงว่าเป็นอาหาร
อาหารพื้นถิ่น
พื้นถิ่นนะสร้างชื่อให้กับบางแก้ว
เออจ้ะจ้ะ
ครับ
ได้ที่ผ่านมามีหน่วยงานไหนยังไงที่ลงมา ให้แนวคิดแบบนี้บ้างไหมครับ
มีลูกมี
กับของทางจังหวัดลงมาบ้างไงครับ
จังหวัดไม่มีแต่ว่าหน่วยงานอื่นมีบ้าง
ครับ สนับสนุนให้เป็นอาหารที่เป็นสัญลักษณ์ของบางแก้ว
อำเภอ
ค่ะ
มีอยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะมีลูก
อ๋อแล้วเราไปออกงานที่ไหนยังไงบ้างครับที่อื่น
บางที่ก็ไปว่าข้างไอจีอะไรก็มันจ้ากรครูมา
ปลดเกษียณ ปลดเกษียณ
ที่ว่า ปอดกระซิ
ไม่ค่อยออกไปไหนไม่ค่อยออกงาน
ไม่แต่ก่อนแต่ก่อนวันนั้นตอนนั้นป้าน้อม
จากว่าเกรงใจ นี่ฮะอ่านดี
ก็พาไปออกติดจ้าแต่ก็ทำครูอะไรไม่ทำนะ
นี่อ่านดี
แต่ครูก็เลี้ยงกันนั้น
อ๋อ
แต่ปัตตาลุงที่จังหวัดนั้น
ครับ
เออ
ครับแต่ว่าจริงๆแล้วตรงนี้นะด้วยจุดเด่นแบบนี้นะหากินยากแบบนี้เราควรจะพัฒนาให้เป็น
นั่น
เป็นแบรนด์พื้นถิ่น
ให้เป็นแบรนด์พื้นถิ่นนะหมายความว่าใครที่มาบางแก้วต้องมากินนะ
ใช่ลูก
ต้องมากินถ้าไม่กินแปลว่า
ไม่ถึงบางแก้ว
ไม่ถึงบางแก้วนะต้องอย่างนี้เลยนะ
อันนั้น
ค่ะ
แต่ที่
จริงๆ
ใช่ไหมฮะ
นี่จะหยุดวันเสาร์
จริงๆมาจากต่าง
จริงๆอำเภอ
อืม
ที่ลูกๆหลานๆที่แบบอยู่ที่อื่นอ่ะ
นางเพื่อคนของแกมากินไม่ทุ
อ๋อ
กอาทิตย์เลย
แล้วเดี๋ยวสาวลองเสนอทัศนะว่า
ไม่ได้ไหน ใช่
แบบเนี้ยมันเป็นเรื่อง Amazing ของบางแก้วแล้ว โลกควรจะให้เป็นสัญลักษณ์ของบางแก้วเลยดีไหมหมายถึงอาหารพื้นถิ่นใครมาที่นี่ต้องกินถ้าไม่กินก็ไม่ถึงบางแก้วคิดว่าดีไหม
ก็ได้นะเพราะว่า
ใช่
อย่างเขาเรียกอะไรนะปากต่อปากไปเยอะแล้วก็ลูกหลานคนเก่าๆอะไรเงี้ยที่แบบบางทีเขาก็ไม่รู้จักแต่ว่าพอมาถึงมากลับมาเยี่ยมบ้านหรืออะไรเขาจะมาเหมากันเยอะแยะไปหมดอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ โอ้เขาไม่เคยเห็นใช่ไหม
ใช่ก็แบบลูกหลานแบบ กินแล้วก็เวลากลับมา
ไม่โยนไม่เคยสิบที่เลย
จากต่างจังหวัดกลับมาจากกรุงเทพหรืออะไรเงี้ยเขาจะมา เหมาเป็นแบบเยอะๆเลยใช่ไหมเออเพื่อจะไปฝากคน
อ๋อ โอ้เนี่ยนะ
นู้น
ไล่ตุ้ง
Amazing Amazing
คนนี้
ลูกที่40ตุ้งที่20
อ่
โอ
ตุ้งเลย
า
ประตั้นประตันเลย
ไม่ธรรมดาเลย
จ้ะ
ก็ถือว่าขึ้นชื่อนะเพราะว่าที่มาบางแก้วส่วนมากเขาก็มาที่นี่
ครับ ครับ
คนอื่นก็มีขายแต่ว่าของแกอร่อยอ่ะ
เพราะว่าสูตรพิเศษที่ป้าน้อมบอก
อ่า ใช่ อือฮึ
นะสูตรไม่เหมือน
กูติว
ที่น้ำจิ้มใช่ไหม
โดโดได้
น้ำจิ้มแล้วก็ น้ำจิ้มมีอะไรอย่างเงี้ยที่บอกไม่เหมือนคนอื่นเต้าหู้นะฮะเ
โดนก่อนอาจารย์
เต้าหู้เจ้านี้ก็อร่อย
ต้าหู้ ครับอร่อยมาก
ได้
เจ้านี้ลูกเจ้านี้รวยลูก
เลยนะ ครับ
อาจารย์ติ้ว มาซื้ออุดหนุน
อาจารย์ อ่านี่
ครับ
ลงก่อนจอดก่อน
เขาจะแวะมาเรื่อยตรงเนี้ย
อ๋อเนี่ยแหละดูนะดูเนี่ย
มีลูกค้าเยอะ
นี่ลูกค้าไม่ขาดสายเลยนะเนี่ย
ไปแล้วนะ <laughs> พอแล้ว
เอากี่โอ มาลงมาก่อน ลงแป๊บนึง
น่ะที่ว่าเต้าหู้
นี่
เต้าหู้
ครู
มาซื้อ
กี่ถุง
ติ้ว
เต้าหู้ไหม
นี่คุณครูนะเนี่ยมากิน
คุณครูมาสั่งสองห่อให้ยาย
อ๋อเห็นไหมฮะเนี่ยแหละครับคือถือว่านี่เป็นอาหาร
นี่ซื้อถุง
นะที่
แม่แกกินเต้าหู้
เป็นสัญลักษณ์ของบางแก้วนะฮะใครมาบางแก้วนะครับจะต้องมาแวะมากินนะฮะ
อ๋อ จอดก่อนนะเดี๋ยวกูจ่ายเองเรียน เล่นมึง
สุดท้ายนี่อยากเชิญชวนนะฮะ
ลงมาก่อน
นักท่องเที่ยวนะต่างจังหวัดมาเที่ยวที่นี่จะมาชิมยังไงบ้างครับ
ยังไม่ทำดี
มาชิมกันนะแต่ละหลายคนนะ
ไม่ที่ถึงก็บอกไม่ต้องตัวนะ
ลามาเที่ยวมาอะไรก็ได้มา
พูดเป็นพรีเซนเตอร์
ลงมาก่อน
พอ
ต้องบอกล่วงหน้าจะได้สวยหน่อย
ตั้งแต่ตี 8 จนถึงตีก็แล้วตี2ตี3เนี่ยมันจะหมดนะ
เยียบ จับบัว
คือ
ให้มาช่วงนั้นแต่ว่าวันเสาร์หยุดนะ
หยุดวันเสาร์วันเดียว
ค่ะ
ถ้าจะมาวันปกติก็ตั้งแต่บ่าย8 โมง
ไปปรุงมาได้ลูก
ถึงบ่าย 2
ค่ะ
ถ้ามาหลังจากนั้นมาได้แต่ไม่ได้กินแล้ว
บางทีหมดบางทีก็
ที่ไหนที่ไหน
หมดแล้ว
ไม่หมดลูก
<laughs> ครับ
ค่ะ
ครับนี่แหละครับถือว่าเป็นอาหารที
บอกไม่แก่
่ อร่อยนะแล้วก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของที่นี่ด้วยนะฮะฉะนั้นท่านใดนะครับที่ต้องการมา สัมผัสรสชาติอาหารที่เรียกว่าเต้าคั่วนะก็ต้องมาที่ป้านอมนี่นะถือว่าเป็นตำนาน
ทำตามจาน
ของบางแก้วนะฮะแล้วก็
ข้าวกัน
ตรงนี้เองนะครับถือว่าสามารถที่จะ
นั่งกิน
พัฒนาให้เป็นสัญลักษณ์ของบางแก้วได้นะฮะ
เมื่อกี้กิน
ฉะนั้นใครที่มาที่นี่นะครับก็ให้มาสัมผัสนะครับ
ข้าว น้ำ
อย่าพอได้เบียร์ไม่เป็นเลยนะ
วันนี้ต้องขอบคุณนะครับป้านอมมากนะครับที่ให้เกียรติร่วมรายการนะฮะ
จ้า
ดีแหละก็ดีเวลาเวลา
ครับ แล้วก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
อ่ะนั่งกิน
นี่เวลาที่จัดการนี่กัน
ต้องถาม